ฮัลโหล พี่เจสค่ะ พี่เจส Jessy Folk นะคะ วันนี้พี่เจสกลับมาพบกับทุกๆคนใน บทกวีและเพลงสากลเก่านะคะ ในเพจของพี่เจสเองเพจนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามอะไรก็ได้นะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้พี่เจสมีเพลงสากลเก่าอีกเพลงหนึ่ง ซึ่งมาจากเสียงตามคำขอโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงที่ เพิ่งจะเริ่มเล่นกีตาร์บางคนมาดูพี่เจสเล่นปุ๊บก็เลยมีแรงบันดาลใจว่ายังไม่เป็นเลยนะ แต่เขาถึงกับไปซื้อกีตาร์มาเลย พี่เจสประทับใจมาก เขาบอกโอ้โหเห็นพี่เจสเล่นแล้วดูเล่นอย่างมีความสุข เขาอยากจะมีความสุขกับเสียงดนตรีอะเขานั่งเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอ้ยดีใจมากๆเลย ก็เลยอ่ะโอเค พอดีถึงคิวเพลงสากลเก่าแล้ว ก่อนหน้านี้มันจะมีเป็นเพลงลูกกรุงอะไรพวกนี้ก็สลับกันไปนะคะ นี่พอดีก็ได้คิวนี้พี่เจสก็เลยเลือกเพลงนี้แหละ จริงๆเสียงตามคำขอก็มาก็เลยคิดว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะลองทำให้มันออกมาเป็นน่ารักน่ารักสไตล์โฟล์กนะคะ แต่ก็ก่อนที่จะเล่นเดี๋ยวพี่เจสก็มีบทกวีมาให้ฟังด้วยเชื่อมโยงกับเนื้อหา ก็เพจของพี่เจสชื่อว่าบทกวีและเพลงสากลเก่านะ ก็ต้องมีบทกวีด้วยใช่ไหมนะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ฝันนะฝัน ฝันไว้นะใจเจ้า ใจจะรักจะเศร้าหรือเหงาหงอย ยังคงฝันถึงเธอที่รอคอย แค่เพียงน้อยใจก็สุขทุกนาที ในโลกจริงเป็นอย่างไร ฉันไม่รู้ ในโลกฝัน ฉันมีเธอ อยู่ตรงนี้ ในนั้นเธอเป็นของฉันตลอดไป รู้ไหมคนดี รักล้นปรี ขาดเธอคนนี้ ฉันขาดใจ ประมาณนั้นเลยนะคะ เพลงนี้ ฟังกันเลยเนาะ All I have to do is dream <coughs> ดูเสียงสิ เริ่มเป็นเป็ดอีกแล้ว พอดีถ้าฝนมันจะมาครึมๆเนี่ยเอาละ เอาละ มันจะมีอาการเหมือนจะมีเสมหะมีอะไรแบบเนี้ยเนาะ อ่ะ เลยกลายเป็นเล่าเรื่องส่วนตัวไปเลย ไม่เป็นไร อ่ะ โอเค ฟังเลยค่ะ Dream, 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 dream when I want you in my arms, when I want you, and now your chance whenever I want you. All I have to do is dream, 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 dream when I feel blue. In the nights and I need you to hold me tight whenever I want you. All I have to do is dream. I can make your night, taste your lips away, anytime, night or day. Only trouble is she ways, I'm dreaming my life away. I need you so that I could die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream. I can make your night, taste your lips away, anytime, night or day. Only trouble is she ways, I'm dreaming my life away. I need you so that I can die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream, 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 dream. Dream นะคะ ฝันความฝันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ถ้าได้ฝันแล้วช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เรามีความสุขมากๆเลยนะคะ ให้ฝันกันไว้นะทุกคนนะ ขอบคุณมากๆที่มาติดตามกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่เจสก็จะมีเพลงเพราะๆมาเล่นให้ฟังประมาณนี้อีกนะคะ เป็นสไตล์ของพี่เจสเอง วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกับ All I have to do is dream ฝันถึงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ